ต่อมาแวะดู Mate 30 Pro กันนิดนึงนะจ๊ะ ตัวนี้ 5G ด้วยน่าใช้มากเลยนะครับ ตอนนี้ผมใช้ P20 นะ อันนี้ Mate 30 Pro 5G แรงปี๊ดปี๊ดนะครับ น่าใช้มากนะครับ เอามาถ่ายตัดต่ออะไรเงี้ยน่าจะนะ สวยกิ๊บนะ อันนี้ก็ใช้ดู P20 กันไปก่อนนะครับ งบประมาณจำกัด <laughs> นะน่าใช้มากเลยนะ ใคร donate ได้นะ <laughs> ใคร donate ได้นะ donate โอนเติมเงินเข้า 0612040946 ได้เลย <laughs> นะครับ เติมมาเลยทีละ 1,000 2,000 <laughs> นะครับ โอ้โห donate ได้นะ เป็น AIS นะ <laughs> เติมเงินเข้า AIS นะมาก็มานั่งกินกาแฟนิดนึงนะ ก่อนที่จะไปถ่ายคลิปต่อนะ นี่เป็นศูนย์ เป็นร้านกาแฟทรูที่สยามนั่นแหละ ที่เราดู Mate 30 Pro 5G ตะเกียะนะครับนะจ๊ะร้านน่านั่งนะ แต่คงนั่งนานไม่ได้นะ <laughs> ช่วงนี้โควิดระบาดนะ รีบกลับกันนะ อันนี้ก็ออกมาแล้ว ออกมาทางสยาม แล้วก็จุฬานะครับ มาดูจุฬากันนิดนึงนะ จุฬาปิดเทอมอยู่ รถก็ไม่น่าจะมีนะ ช่วงนี้ รถก็ไม่น่าจะมีนะครับ รถก็บางๆ โฟลว์รถสบายๆ ชิวๆนะจ๊ะ นะครับเหมือนเสาร์อาทิตย์เลยอ่ะ ดีใจจังนะแต่เสาร์อาทิตย์แถวนี้ก็ไม่ได้โล่งหรอกนะครับ เพราะว่ามีเรียนพิเศษกันนี้เขาแต่เขาคงหยุดหมดแล้วมั้งป่านนี้นะครับ ตอนนี้คง270 กว่าแล้วโหนะวันนี้ไม่รู้เดี๋ยวเขาจะประกาศอีกติดอีกเท่าไหร่นะเมื่อวานติด60กว่าคนนะ60คนมั้งใช่ป่ะหน้ามืดเลยนะมาตัวเลขเพิ่มเข้ามา270กว่านะครับ วันนี้น่าจะทะลุ300 <laughs> ก็ต้องรักษาตัวรอด <laughs> กันนิดนึงนะจ๊ะนะครับ ผมก็ไม่ได้เข้าเมืองบ่อยๆหรอก ผมเข้านานๆทีปกติอยู่ที่เต็นท์รถกับคอนโดเนี่ยสองที่เนี่ยวิ่งไปกลับไปกลับกันอยู่สองที่เนี่ยไม่ได้ไปไหนเลย กินกับข้าวเซเว่นนะ <laughs> โอเคมาละนี่ก็เลยจุฬามาแล้วกำลังจะไปที่สามย่านนะจ๊ะ เดี๋ยวจะวนไปดูโครงการวันแบงคอกของท่านเจ้าสัวนิดนึงนะจ๊ะ ว่าเขาขึ้นตึกหรือยังนะ จะเสร็จปีไหนไม่รู้ <laughs> อันนี้เป็นสามย่านมิตรทาวน์นะจ๊ะ ก็ถ่ายให้ดูด้านนอกวันนี้คงยังไม่เปิดนะ คนรถคนน่าจะเยอะช่วงเปิดเทอมอะไรอย่างเงี้ยนะ ปิดเทอมบางคนแบบซาซา นะจ๊ะ สามย่านละนะครับยังโล่งๆเลยดูดิ พระราม 4โล่งๆเลยเห็นไหมข้างบนรถปกติไม่ใช่อย่างนี้นะ รถจะแบบหนาแน่น <laughs> ติดค้างบนสะพานกันอันนี้ขับกันชิวๆเลย นะเหมือนเสาร์อาทิตย์เลยนะจ๊ะ ดูดิ ขับกันชิวมาก นะครับ อันนี้8 โมงกว่านะตอนนี้8 โมงกว่าแล้วที่ถ่ายเนี่ย8 โมงกว่า วันนี้แหละนะครับผมก็ตัดต่ออัปโหลดกันให้ดูกัน นะจ๊ะว่าในกรุงเทพเป็นยังไงบ้าง แต่ยังไม่ปิดนะกรุงเทพยังไม่ปิดแต่ว่าปิดพวก ฟิตเนส อะไรเงี้ยนวดฟิตเนสอะไรอย่างเงี้ยนะครับโรงหนัง นะครับ เห็นพวก กองถ่ายละครอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะหยุดนะถ่ายหนังถ่ายละครจะหยุดหมดเลยนะ โอ้ตอนนี้คอนเทนต์ไม่มีให้ดูกันเลยตอนเนี้ย ทำคอนเทนต์กันที่บ้านอย่างเดียวเลยเนี่ยวันนี้ผมก็ออกมา ถ่ายเท่านั้นเองเดี๋ยวกลับเต็นท์ละกลับเต็นท์ไปนั่งเต็นท์ขายของเผื่อจะมีคนมาซื้อรถบ้าง รถยังขายอยู่นะครับที่เต็นท์ปลอดภัยเพราะว่าเป็นห้องแอร์แยกสัดส่วนนะครับ แดดร้อนเปรี้ยง <laughs> นะครับตามที่จอดรถนี่แดดร้อนเปรี้ยงนะฆ่าเชื้อโรคเกลี้ยงเลย นะครับ ในเต็นท์ก็ ห้องแอร์ปิดมิดชิด อยู่กันแค่ คนสองคนนี่แหละไม่ได้อยู่เยอะ นะครับ นะนี่ก็จะผ่านโครงการวันแบงคอกแล้วใช่ป่ะ นี่เป็นสาทรนะฮะ นี่สวนลุมใช่ป่ะ นะครับ ก็เงียบๆนะ8 โมงกว่า8 โมงครึ่ง8 โมงนี่แหละ นะครับ เนี่ยรถโล่งนะนี่พระราม 4นี่พระราม 4นะครับพระราม 4นะนี่เป็น จุด พระราม 4 8 โมงครึ่งไม่เคยเป็นอย่างนี้นะยกเว้นวันเสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์บางทีก็ไม่แน่เลยยังโอ้โหรถยังแน่นๆเลย นะจ๊ะ วันนี้ติด รถติดอันนี้ก็ชิดซ้ายดูตึกของท่านเจ้าสัวแล้ว ว่าเป็นยังไงบ้าง โฆษณาตามตึกนี่มันสวยนะ <laughs> นี่อันนี้เป็นโครงการวันแบงคอกนะก็เริ่ม มี ตึกด้านหน้านี่เขาสร้างไว้แล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจ นะครับแต่ยังไม่ขึ้น ตึกเท่าไหร่นะ แต่คงทำฐานรากกันอยู่มั้งใช่ไหมเนี่ยมีปูน ดูแวบๆยัง โล่งๆอยู่นะ นี่ปูน อะไรอ่ะท่อปูน เบิ่มเลยนะ คงทำฐานรากกันอยู่นะน่าจะเป็นชั้นใต้ดินน่าจะทำหลายชั้นนะ ก็เลยยังไม่ขึ้นข้างบนขึ้นชั้น ขึ้นตัวตึกก็คงไม่นานนะคง ไม่รู้เสร็จปีไหนเนี่ย อีก2 ปีเสร็จไหมเนี่ย มาเดินรีวิวซะหน่อยของท่านตึกท่านเจ้าสัว นะนี่ก็ต่อเลยมาทางบางคลองเตยนะครับเดี๋ยวจะเลี้ยวซ้ายดูศูนย์ประชุม นะครับกันนิดหนึ่งนะครับศูนย์ประชุมก็ ทำใหม่แล้วนะจ๊ะ ตึกท่าน แต่ของ เป็นของ คนเดียวกันป่ะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะ ไม่อยากพูดเยอะเดี๋ยวโดน เดี๋ยวจอดำ <laughs> จอดับ นะครับ ก็น่าจะนั่นแหละก็เป็นของท่านเจ้าสัวท่านใดท่านหนึ่งแหละนะครับ มาเช่าศูนย์ประชุมนะ ก็ เราช่วงนี้เราเขาก็ ทำใหม่นะครับก็ หวังว่าคงสวย สวยๆตึกสวยๆให้ได้เดินกัน นะครับช่วงนี้ก็เดิน Impact ไปก่อน Impact ก็ไม่ได้เดินช่วงนี้งานงดหมดเลย นะมอเตอร์โชว์ตึกนี้สวยอ่ะ เมดพาร์คฮอสพิทอล เพิ่งสร้างใหม่ นะครับ งานมอเตอร์โชว์ก็ เลื่อนไปหมดเลยไม่มีเลยนะ ก็ อยู่บ้านกันยาวๆช่วงนี้ นะครับมานี่มาแล้วมาทาง ศูนย์ประชุมแล้ว นะครับ โอ้รถไฟฟ้าเงียบเลย อันนี้เดินมาทางศูนย์ประชุมแล้วก็ โดนทุบไปที่เรียบร้อยนะจ๊ะเสียดายเสียดายแต่ก็ผมก็จะมาถ่ายหลายงานกันนะตรงนี้ นะผมมาถ่ายหลายงานเหมือนกันนะ ควีนเศรษฐกิจนะครับ เดี๋ยวจะมาทำใหม่ละ ดีจัง นี่ถนนนี้นะครับ ถนนนี้ 8:30 รถโล่ง <laughs> คนไปใช้รถไฟฟ้าใต้ดินกันหมดเหรอไม่เข้าใจ โล่งมากนะครับ นะ โล่งมาก ดูดิอย่างนี้เป็นยังไม่เคยเข้าไปเดินข้างในเลยอะเป็นยังไงบ้างไม่รู้ แต่ดูจากข้างนอกก็สวยดีนะ บ่อน้ำสระน้ำเบิ่มเลย ครับนี่ดูดิถนนโล่งเห็นไหมฝั่งนู้นก็โล่ง เนี่ยฝั่งนู้นก็โล่งนะ ตึกออฟฟิศเพียบเลยดูดิข้างหน้าตึกออฟฟิศเพียบเลยแต่ถนนโล่งมาก หรือว่าเข้างานกันหมดแล้ว <laughs> หรือว่า work from home นะใช่ไหมเดี๋ยวนี้เขา ให้รัฐบาลก็ให้ปรับเป็น work from home นะทำงานที่บ้าน ก็ login ก็ต้อง login เข้าระบบ8 โมง 8 โมงครึ่งใช่ไหม ไม่งั้นเจ้านายตัดตังค์ <laughs> ต้อง on อะไรนะเดี๋ยวนี้ก็ต้องอย่างน้อยๆต้องอะไร เปิดไลน์นะเปิดไลน์นะ แล้วขึ้นมานะทักเจ้านายไป8 โมง 8 โมงครึ่ง เป็นการเช็คอินว่าทำงานเข้ามาทำงานแล้วนะอยู่หน้าจอแล้ว นะ อันนี้เข้าสุขุมวิทแล้วนะครับ สุขุมวิทเรียบร้อยนะเป็นตรงไหนวะเนี่ย <laughs> ตรงอะไรนะ นานาป่ะ ก่อนถึงนานานะ ตรงโรบินสัน โรงแรมเลยอะ แลนด์มาร์คป่ะ นะครับถนนก็ดูยังนี่สุขุมวิทนะครับ 8 โมงครึ่งนะครับ ดูนะครับดูโอ้โห สุดยอด นะครับ สุขุมวิท 8 โมงครึ่งนะดูดิ โอ้โห สุดยอดอะโล่งอะนะครับโล่งเลยเห็นไหม ก็ นานาเนี่ยสถานีรถไฟฟ้านานา next station นานา นะจ๊ะ รถข้างล่าง 8 โมงครึ่งหลวมๆชิวๆสบายๆ นะจ๊ะนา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 ต่อไปก็จะเป็นชิดลมใช่ไหม ผมก็ไปนะครับไปตามทางเรื่อยๆสำรวจเส้นทาง นะไทยโอบายาชิโอ้ยเดี๋ยวมีห้างเหรอ เดี๋ยวมีห้างสร้างใหม่ด้วยนี่ ดีจัง ดีจังเลยนะ อันนี้ก็มาถึงตรงวิทยุและวิทยุ นะครับแยกวิทยุ ก็เริ่มหนาแน่นเริ่มแบบมันต้องอย่างเงี้ยใช่ไหมต้องแน่นแน่นกันหน่อยๆนะ <laughs> นะนี่ ชิดลมเริ่มหนาแน่นละสบายใจมาถูกที่ละ <laughs> มาถูกถนนละ ถ้ามันโล่งๆตลอดไม่ไหวนะ <laughs> เริ่มแน่นๆละอ้าวโล่งอีกละ ดูถนนหน้าดิถนนหน้าเซ็นทรัลชิดลมละเห็นละถึงเซ็นทรัลชิดลมละ แยกนี้มันต้องรถติดใช่ไหมต้องรถติด <laughs> ไม่ติดไม่ได้รถเยอะตรงนี้ ห้างก็ยังไม่เปิดนะ 8 โมงครึ่งยังไม่เปิด นะไม่เปิด เมื่อก่อนผมก็ทำงานตรงนี้ครับ <laughs> หลายปีเลยนะ10 ปีมั้ง <laughs> ตั้งแต่จบใหม่ๆทำงานตรงนี้ ก็ทำงานก็ เรื่อยๆนะ <laughs> งานมาเรื่อยๆ นะ ไปต่อ นะถึงสถานีรถไฟฟ้าชิดลม next station ชิดลม นะครับ เริ่มมีแดดละเริ่มมีแดด ตัวตรงไปทางสยาม ขับเป็นวงกลมเลยนะตรงไปสยาม นะจ๊ะ สีลมทางซ้าย นะครับ มีรถไฟฟ้ามาป่ะ <laughs> นะนี่ก็เป็นสี่แยกราชประสงค์นะจ๊ะ ก็ยังไม่เปิดกันนะ เกสรพลาซ่าก็ยังไม่เปิดนะ ก็มีส่องพยายามส่อง พระพรหม อ้าวก็มาถึงอุรุพงษ์แล้วนะครับ อุรุพงษ์ จริงๆจะตัดคลิปตั้งแต่เมื่อกี้แล้วพอดีเห็นกระบะ MG ป้ายแดงนะโอ้โหดีใจนะครับ รู้สึกจะเห็นคันที่2ที่3แล้วมั้งคันแรกเห็นแถว กาญจนานั่นแหละนะครับที่บนยนถนนนะ ที่อยู่บนถนนนะไม่ได้อยู่โชว์รูมนะ นี่เห็นขับอยู่ดีใจนะ MG ขายของได้นะดีใจ นะครับ ก็ดูสวยดีนะ ดูสวยดีนะ <laughs> ต่างจังหวัดน่าจะขายส่วนใหญ่น่าจะขายต่างจังหวัดแหละกรุงเทพไม่ค่อยได้น่าขายเท่าไหร่ เอ๊ะหรือว่าเป็นรถเดโม่วะ <laughs> ไม่รู้แต่มาวิ่งถนนก็ดีแล้วนะได้เห็นตามท้องถนนนิดนึง นะจ๊ะต่างจังหวัดน่าจะเห็นเยอะ นะครับส่วนใหญ่ก็ขายแต่กระบะก็จะขายต่างจังหวัดกัน อ่ะประมาณนี้นะจ๊ะไปละ